ก่อนหน้าเนี่ยแพรมีปัญหาผิวเยอะมากค่ะคุณต๊อบเมื่อก่อนเนี่ยผิวหมองคล้ำมากๆ
เป็นยังไงครับ
คล้ำจนดำ ดำจนไหม้เกรียมเลยทีเดียว เหมือนคนผิวดำจะเป็นจากกรรมพันธุ์ดูจากรูปได้นะคะ
ไหนฮะขอดูหน่อยนี่เหรอ
สีผิวของแพรเนี่ยขาวไม่เขาเรียกว่าไม่ทั่วหน้าดำบางส่วนคือใต้ตาดูหมองคล้ำมากๆ
อืม
แพรลองมาหลายวิธีแล้วไม่ว่าจะเป็นขัดผิว พอกผิวหรือเข้าคอร์สเนี่ยที่ขอบอกมาทั้งหมดเนี่ยราคาแพงมาก ราคาสูงสุดๆ จนสุดท้ายแพรใช้ทางลัดเลยดีกว่าคุณต๊อบคะฉีดผิวเข้าไปเลยแบบเร่งขาวสุดๆนะคะ
ยังไงทำไงครับ
แต่เกิดอะไรขึ้นพอตอนแรกฉีดเข้าไปอีกวันหนึ่งขาวเลยทันทีนะคะ แต่พอไม่ฉีดผิวกลับมาดำผิดปกติอีกและดำมากกว่าเดิม
แล้วราคาฉีดเป็นไงอ่ะ
แพงมากๆหลักหมื่นไปๆถ้าเป็นของดีนะคะ
เนี่ย
แต่ถ้าของไม่ดีหลักพันเนี่ยน่ากลัวมากๆแพรเลยหาวิธีค่ะที่ดีกว่าเดิม
ครับ
เห็นผลถาวรราคาไม่แพงนะคะ และมีวิธีที่เรียกว่าขาวใสปลอดภัยแบบธรรมชาติสุดๆด้วยนะคะ เพียงแค่เช้าเม็ดเย็นเม็ด7วันใสเวอร์คุณตารับรองเลยว่าสูตรนี้เป็นสูตรเวชศาสตร์ชะลอวัยนะคะ กับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะฟาร์มาซุตกูต้าคอลลาเจนกระปุกเดียวครบในเรื่องผิวนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาผิวกระดำกระด่าง ไม่เรียบเนียนนะคะ สิวฝ้ากระจุดด่างดำหมองคล้ำมาเต็มนะคะ แพรรับรองเลยว่าผิวจะแลดูนะคะ สว่างขึ้นอิ่มฟูมากขึ้นนะคะ รูขุมขนกระชับมากๆมากกว่านั้นอันนี้ขอบอกว่าเป็นเคล็ดลับของคนในวงการบันเทิงดาราเซเลบริตี้นะคะเน็ตไอดอลอินฟลูเอนเซอร์ทุกคนนะคะ
ครับ อ่า
ทานกันเยอะมากๆ ขอบอกคำเดียวว่าผิวใสขึ้นไม่ต้องไปคลินิกไม่ต้องฉีดอีกแล้วนะคะ เคล็ดลับมันอยู่ที่ 3 วันแรกทุกคนทานไปแม้กระทั่งตัวแพรเองนะคะ3วันแรกผิวจะเริ่มเรียบเนียนมากขึ้น ทานต่อเนื่อง 7 วันนะคะ ผิวจะกระชับดูนะคะถ้าซูมไปในรูปนะคะ ไม่มีรูขุมขนเลย 14 วันนะคะ ผิวเริ่มดูสว่างขึ้นค่ะ กระจ่างใสขึ้น1 step ฝ้ากระนะคะ ดูแลจางลงเรียกว่าเทียบกับการฉีดผิวเหมือนที่แพรไปฉีดมาเลยทีเดียว แล้วไม่ใช่แค่นี้นะคะ ขอบอกเลยว่าฟาร์มาซุตของแพรในกระปุกนี้นะคะ เด่นกว่าวิตามินผิวทั่วไปนะคะอัดแน่นด้วยสารสกัดมากกว่า 12 ชนิดค่ะคุณต๊อบค่ะสารสกัดไม่ว่าจะเป็นแอลกลูตาไทโอนนะคะ
ครับ
เปลือกสนนะคะเม็ดองุ่นคอลลาเจนนะคะช่วยให้ผิวสว่างทันทีนะคะ
มีอะไรอีกฮะโอ้ ครับ
และดูดซึมแบบมากกว่าผงถึง 10 เท่า นี่แพรพูดเรื่องจริงเพราะกินเอง
จริงเหรอ
ตอนนี้อายุ 36 จะ 40 แล้วนะคะ
แล้วคนแก่ๆทำไงอ่ะคนแก่ๆฮะ
คนแก่ๆ อย่างแม่แพรดูจากรูปได้เลยคุณต๊อบค่ะอายุ 64 ปีแล้ว ผิวเหี่ยวนะคะ ผิวแห้งกร้านเป็นไงดูน่ากลัวไหม
เดี๋ยวไม่ใช่คุณแพรแต่งแก่เหรอ
โอ้ยตายแล้วนั่นคุณแม่ค่ะคุณต๊อบค่ะ
เอาเหรอพิมพ์เดียวกันเลยอ่ะ
เนี่ยเรียกว่าผิวเหี่ยวเลยสำหรับคน 60 ดูนะคะ คุณแม่ทานไม่ถึง
เออ
1 กระปุกค่ะ ยังไม่หมดขวดผิวแลดูใสขึ้นมีน้ำมีนวลนะคะ ใสจากภายในสู่ภายนอก